สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ครับวันนี้มะมิครับพร้อมทีมงานครับนครลอยเมียครับวันนี้ครับมากินข้าวอยู่ไฮยูน่าครับฮะ
คือเก่า
ก้อยครับ
คือเก่าคือเดิม
ก้อยสั่งมาแล้วปิ้งปลาดุกหน่อยครับยังอยู่สามตัวปลาดุกหน่อยครับขอบคุณ
แม่น
เอฟ ซี ส่งมาครับ
กับตำหอย
<laughs>
ตำหอยในทุ่งนา
ฮะ
ตำหอยแซ่บแซ่บ
ก้อยครับ ไปมื้อเช้าเนี่ยเบิร์ดครับพี่น้องครับโอ้ยมาสายหลาย
อืม
เบิร์ดแล้วเนี่ยเก็บบุ้มไป
อืม
ผัดเลย
เนื้อเบิดแล้วว่าติ ได้แต่หอยมา
เอามาหุ้งครับ
อืม
เอามาหุ้งสูตรที่หอยลอยเมียครับนะครับสูตรเป็นตำมังคำคนใดครับพี่บ่
สุดยอด
บอกเรื่องหอยใบคอยก็ไม่แห้ง
<laughs> คันอยู่ขอนแก่นอิหยังเกาะหม้องเจ้าเรียน
ฮะ
หม้องเจ้าเรียนอยู่ขอนแก่นอิหยังเกาะ ตำหอยในป่าไผ่บ่
ตำหอยในป่าไผ่
ตอนนี้ตำหอยในทุ่งนา ตำเจ๊าะเจ๊าะ
ตำหอยในป่าไผ่
อืม คันไผบ่กินถือว่าเชยบ่ตะกี้
อืม
แซ่บเป็นแซ่บ
อืม
ได้ลาบ ได้ลาบมาบ่ ได้ก้อย
อืม
แซ่บหลาย
เรียบร้อย
ช่วงนี้ไปสายยาวกะด้อกะด้อ
อืม
ตำข้าวปุ้นเด้อ
อืม
ตำข้าวปุ้นเนาะนี่วะ
อืม
บ่แม่นตำหอยเด้อ อืม
อืม
ลาวเอาลาวเอาเนาะผักนี่เนาะ
อืมอืมขอเลย
มาขนาดบ่
อืม
บ่ว่าพูดพร่ำทำเพลงเนาะมื้อนี้
อืม
<laughs> จักหน่อยถามมื้อใดก็มื้อเช้านี้
อืม
อาจารย์สิเกี่ยวข้าวมื้อใดจักหน่อยว่าบ่
อืม
ปีหน้าบ่โหจักหน่อยว่า ปีหน้าว่าติ
อืม
มันสิออกลูกแล้วบ่จักหน่อยว่า อีกสองเดือนข้างหน้าเด้ปีหน้าแล้ว <laughs> เดือนหน้าธันวาเด้ เดือนหน้าก็มกราปีหน้าแล้ววะ
ผมเป็นยังครับหาเอาลูกมัน เอ้าคือสดตะขับบะหมี่หุ้งพยายามก้นมาคนละอย่างนะครับพี่น้องครับ
อืม สายจุกับสายสุกเนาะ
เอาไปขายงัว
แม่นบ่
เอาไปขายงัวแต่แกขึ้นมา
อืม เป็นหยัง
มันเก่าพันก็ไม่ปัญญาจ่าย
<laughs> อืม
ขายงัวพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ เซียนเจอเซียนเนาะ ขุนแผนว่าติอยู่สุพรรณบ่
เออตัวแบนตัวพัน
เจอขุนซ้อนแผนบ่วะเนี่ย
คุณสั่นแผนอยู่เข้มมาได้
<laughs> เจอเขาซ้อนแผนขึ้น
อืม
แกรถเลาะซะ ใครตัวเขายังให้ค่าน้ำมันอยู่
อืม
ใครบ่ขอยตัว
เนี่ย
ค่าน้ำมันก็เสีย
เป็นไง
งัวก็ซื้อราคาเต็มคือเก่าเนาะ
อืม มึงมาไปบ่
อืม
เป็นหยัง โอ้โหหรอก มันก็ลบได้นั่งนะก็ได้
อืม
ลบได้ จมเบียงนี่จ้ะ
อืม
ออกลูกมากก็ตายเห็นบ่
<laughs> อย่าเว้าถึงมัน
มันบ่ได้ถึงบ่ได้แฮกหรอกมันหูเองมัน
<laughs> นักเลงว่าติ
นักเลง แต่งัวขายบ่เนาะ มาแค่ขาหลักดินซื้อก็บอกว่า ตำนี้มา
แดง แดงดีหลาย
ธรรมดาได้งัว ขึ้นรถเนาะขามันย้อนสิดินเนาะมันธรรมดาเลยเว้ย
อืม บ่รูปได้คุมื้อนี้
มา
สมเสกเสกซุปเปอร์เอ็กซ์เข้าไปในท้องแล้ว
ฮะ
เสกซุปเปอร์เอ็กซ์เข้าไปในท้องแล้ว
โอ้ หลวงมากหน้าตาคือเจ้าของอยู่บ่
<laughs>
เอ้า
เสกซุปเปอร์เอ็กซ์แล้ว
อืมใส่ผสมเองนะ
ใหญ่ใหญ่ยาวลึกเพิ่นว่า
อืม
นึกถึงซุปเปอร์เอ็กซ์ว่าซั่น ต้องมันก็นูว่ะ
ตอบโจทย์ชาวเกษตรกรบ่
อืม คันเจ้าของงัวนี่ใหญ่แทงลึกเด้
อืม
<laughs>
นั่นบ่ กินน้ำกันอยู่ก็จริงครับพี่น้องครับผู้นึงกินก้อยผู้นึงมักต้มตับลำหุงครับ
อืม
อันนี้คือมีหอยหรือว่าบางคน เกี่ยวหันมือ
อืม
เออ
จูบจ้าวๆใช่แล้ว
อืม
เว้าเรื่องหอยบ่ ใบข้อยก็มีแรงไปแต่แต่อูมามิว่าสโลแกนเพิ่น
อืมใบไฟก็ไม่แห้ง อืม เอาเรื่องหอยใบไฟก็ไม่แห้งครับ
อืม
อืม ท่านบอกเรื่องนมนี่ทั้งอมทั้งดูดครับ
<laughs>
<laughs> มาดูดมึงดูสิมีน้ำบ่
ทั้งดูกับทั้งคั้นพร้อมแหล้ว
อืม
ถ้านมบ่มาเดะ
อืม
นมห่าวเนาะ บ่เห็นบ่งัว นมใหญ่ๆยังได้บีบหัวออก
<laughs>
สุดยอดน้องมัน ลมว่อยๆมาแล้วลมหนาวพัดมาอีกแล้วว่าซั่น น่าก็เดือนสิบสองเลยนี่
อืม
ให้อูมามิสิเอาเมียอีกอยู่บ่เดือนสิบสอง
เจ้าเมียบ่เจ้าอืม
เอาเมียอีกบ่ให้อูมามิ
เอาเดี๋ยวมันสิเหลือบ่
<laughs> แม่ละคนบ่สโลแกน
แม่ละคนเด้อ สโลแกนเพิ่นมามีเนี่ยบ่ครับเอาลูกเนี่ยแม่ละคนครับ
อืม
อืม
อย่าเอาหลาย
เอาหลาย
แยกเพศพร้อม
อยากเพียดเลย
เอาแต่ผู้ชายอย่างเดียว
อืม
ถ้ามันง่วนเอาแต่ผู้หญิง
อืม
ถ้ามันง่วนเอาแต่ตัวแม่บ่
อืม
อืม
สมจริงจากเพจคือให้กูซุปเปอร์เอ็กซ์คนเดียว อืม
<laughs> อย่าคอลายเด้
อืม
คอลายเขาบ่เอาเด้
อืม
เป็นคืออีซี่ลายบ่ได้เด้ ซี่ลายเอาไปฝึกงานเด้ซี่ลาย
<laughs> อืม สมจริงอยากเพจ เขากับพันเกียวครับพี่น้องครับ นะ สองสามอาทิตย์หมดแล้วครับพี่น้องครับ ขาเสียเลือดว่างเนาะ
อืม ขาหมูบ่
โอ้ขาหมูแล้ว
ขาหมูขา
อืม
หรือขาไก่
ขาหมู ลูกงัวเราก็ได้ ให้หอยมาจัดให้เลย
ลมหนาวสาวขาแตกแล้ว
อืม
ลมหนาวสาวขาแตกว่ะ
อ
ลมหนาวหืนาวมาแล้ว
ม
งัวห่าวคนก็ห่าวแล้วบัด เต้นดองๆเนาะ ห่าวใส่ลมพุ่นน่ะ
ไปบุงเรื่อง
ไปไส
ก็ลำไยมาเรื่อง
ไปเฮ็ดหยังกกลำไย
ฮะ
ลำไยออกหมากแล้วบ่
อืม
ไปกินหมากลำไยบ่
เอากินมาลำไยเว้ย
<laughs> มักแต่แท้นะกกลำไยนะ
อืม นี่นะไอ้มันลำไยนวลไล่ๆนี่นะคือว่าซั่นเอาลูกให้เบิ่ง อ่านว่านี่นะใหญ่แห้งคือว่า
<laughs>
มักหลาย
สู้ตายได้แนวใหญ่ๆอะ
ผ่านไปผ่านมาพี่น้องครับอย่าลืมครับแบกกดลำไยเข้มราดครับพี่น้องครับซีมหมากลำไยครับ ทราบ
พิกัดอยู่ไสหลังบอกเขาเจ้าดิ
อืมพิกัดหลังโรงเรียน
หลังโรงเรียนมันเหนือ
เออ เชียร์จูดี้ครับดูแลครับ
<laughs> จักอีก
ต้องเจ้าของกกมันเนี่ย
เออเสียจุลี
<laughs> ของกกลำไยครับ
หนาๆใหญ่ๆนี่มันมองเพิ่นมากโลด
เฮ้ยทำไมมันใหญ่เนาะ
<laughs> เพื่อใส่โลดบ่
อืม คือไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้ไม่ไล่นะไอ้คือว่าท่าน
เมื่อไหร่จะมารีวิวร้านให้สักทีวะติ ยังไม่ว่างเลย
ไปไปไป
เมื่อไหร่จะมารีวิวร้านสักทีผมว่า
อืม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปวะติ
อืมแล้วไปกรมใจยังไหมครับ
บรรยากาศน่านั่งไหม
อืม
ทอดเอ็นไก่
อืม
นั่งปดๆเลยตัว หนาวๆอย่างสิเนาะ
อืมครับ
เขาเจ้านี่เกี่ยวสากกับหมู่เนาะ
พูดยัง
มันจังบ่ได้อันนั้นหลายเดะจังบ่ได้ตากหลายแหลมให้อูมามิว่า
อืม
เกี่ยวแล้วก็ไปขายโลด
เราไปขายด้วย
เป็นข้าวแห้งไปเลย
ไปเลย
บ่ต้องไปตากนำหมู่ยาก
อืมเสียเวลา แห่งข้างห่วงนะครับพี่น้องครับ
อืม
เพชร
ไปตากนอนบิ๊กไบค์แล่นกายล้มยากอีกเนาะ
อืม
สู้ออกข่าวเขา ตากใส่หนทาง
อืมเดี๋ยวมือเอาหกหาศูนย์แบกเก่าเลย มักด้วยกันครับพี่น้องครับเพราะนี้มันมีคีบิ๊กไบครับ หกห้าศูนย์ พงดำแดง เขตน้องผือมีขั้นเดียวเนี่ยครับ ว่ามันแล่นน้ำมันทางนี่ครับพี่น้องครับจอดแต่ตารางเฮือนครับ
<laughs> เอาไปบ่ได้น้อยสิปล่อยล้มบ่
เฮ้ยอยู่ ดำเงี้ยจะร้อนพี่
<laughs> จักหน่อยก็ดื้อเด้อผมดื้อ ขึ้นโคมมาถ่ายรูปว่าซั่น
อืม
ถ่ายรูปยังบ่พอนอนใส่แฮนด์พร้อม แต่ว่ามีหลักการเขียวใส่อยู่ รถกูซื้อมาสี่แสนเด้อน่ะบัดนี้ <laughs> อย่าให้ล้มเด้อบัดนี้
แต่มันล่มเนาะ
อย่าอย่าบัดนี้
ล่มมันจะจะแน่ตอนนี้ เป็นไหนคือเสียไปยัง เออพี่น้องครับ
แซ่บ
เบิร์ดแล้วครับ
เว้าเรื่องหอยมันหวานแท้ๆ
เออ อร่อยเนี่ย เอาคุณจบ อืม
จักหน่อยลงทะเลเด้อนี่
อืม
สิพาลงทะเลจักมื้ออยู่
ไปยัง
เอาหอยแมลงภู่ขึ้นมาแล้ว
ไง
ตามล่าหอยแมลงภู่ตั่ว
อืม เฮ้ยปานนั้น
อืม
อืมดาวเป็นครับสวยซื้อพบปากกักขักกันมาไกลๆกันได้ไม่ได้
ศอกแหลมมาแท้เด้อเนี่ย
อ๋อ จับจับ ครับคลิปนี้ครับ และคลิปนี้ครับพญามีความทีมงานน้องอะไรเมีย
กดไลก์กดแชร์
กินเขาอยู่ให้อยู่หน้าครับก้อยและตำบักหุ่ง กินอยู่หน้าครับหมดเลยครับ ไปทำเนื้อเนื้อบ่มี อ๋อ อ่ะ
ขายขายดีหลาย
หาดีหลายสำหรับคลิปนี้ครับพญามีครับในหอยลอยเมียครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ